วัญในและขวัญนอกขวัญขอกและขวัญค้างขวัญเอวบางกลมกิ้ว ขวัญทองน้อยและห้าวนมขวัญผมดำดูอาจขวัญปากต้านแล้วเจรจา ขวัญตาและขวัญคิ้วขวัญนิ้วและขวัญแขนขวัญขาแผนกลางไหลละไมนั่นขวัญหู ไก่มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
กินเขาผีให้เจ้าหากเคี้ยวหมากผีให้เจ้าคายให้เจ้ากลับขึ้นมาได้ท้องเป่า ให้เจ้ามาอยู่สืบดอมแม่ม่านดาทั้งบิดาและเสื้อโคตรยาเด็กโกดโกท่าให้มารักษาตนโตเจ้าตาบโตเท่าเทละคากะข้าเทิน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุ